ขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตทีมงาน Last Day on Earth กันทุกคนนะครับผม ในวันนี้ก็ทำภารกิจของนักจู่โจมหน้าบ้านเหมือนเดิมครับผม ก็คือการลงมากวาดล้างชั้นสองบังเกอร์ A นะครับ เป็นภารกิจที่เราจะได้เปิดบ้านบอท แล้วก็เข้าไปฟาร์มของในบ้านบอทนะครับ ไม่มีอะไรมาแนะนำมากนะครับ ไม่รู้จะลงอะไรให้ดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอลงคลิปในการเล่นแต่ละรอบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าผมทำอะไรบ้าง วันนี้ไปสนใจจุดไหนบ้างนะครับ ตามที่จริงผมก็ลงคลิปไปหลายคลิปนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเน้นสาระเน้นให้ความรู้และก็เป็นคลิปสั้นนะครับ เพราะว่าผมอยากจะกระชับให้ดูแล้วเอาไปใช้เลยนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ แต่ถ้าติดตรงไหนก็ถามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายนะครับ ที่เป็นคลิปสั้น เพราะว่าเหตุผลหนึ่งเครื่องโทรศัพท์ผมมันลงคลิปยาวเหมือนมันอัปโหลดไม่ขึ้นนะครับ เราใช้โทรศัพท์ในการอัปโหลดคลิปตัดต่ออ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องเกมกันนะครับ ในบังเกอร์ A ชั้นสองนะครับ ปกติแล้วจริงๆผมไม่ลงนะครับ ผมจะไม่มาเดินผ่านชั้นสองเลยนะครับ นอกจากทำภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาหรือว่าโหมดยากนะครับ น้อยมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้คุ้มค่ากับเวลาและก็ของนะครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ที่แลกมานะครับ ส่วนมากผมจะลงเป็นชั้นสามนะครับ โหมดปกติผมก็ไม่ลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราปล้นบ้านบอทแล้ว เราจะได้คูปองเขียวกับคูปองเหลืองนะครับ เราจะไปเล่นโหมดยากแล้วก็เก็บบ้างเฉพาะที่นักจู่โจมหน้าบ้านให้มาทำภารกิจกวาดล้างนะครับ เป็นชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่นะครับ ผมถึงจะได้เข้ามาเล่นในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็จะเว้นชั้นสี่ไว้ชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะลงไปเก็บระเบิดขว้างนะครับผม หรือว่าระเบิดมือเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงแต่ก่อนโน้นนะครับ ที่ว่าบัตรเขียวบัตรเหลือง ไปปล้นก็ได้เยอะ แถมเก็บตามชั้นก็เยอะเกิน เกินจำนวนที่เราจะต้องแลกนะครับ มันก็เหลือนะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ทิ้งมั่งนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่เขาอัปเดตมาก็นานแล้วนะครับ ที่ว่าต้องอาสามารถเอาไปแลกเป็นแผ่นดิสเพื่อที่จะไปเปิดป่าดิสได้นะครับ ผมคิดว่ามัน คุ้มค่ามากเลยนะครับ ถือว่าในการเก็บบัตรเขียวบัตรเหลืองนี้ เพราะว่าเราปล้นแต่ละรอบบางทีเราก็เจอนะครับ ผมจะมองเป็นบัตรสำคัญมากเลยนะครับ เก็บมาเพราะว่ามันได้ใช้ ในการไปเปิดป่าดิสแล้วก็ได้ระเบิด ซี โฟร์ นะครับ สายปล้นเราสำคัญมากนะครับ ในการเปิดป่าดิสเก็บระเบิด ซี โฟร์ นะครับ พอมาพูดถึงเรื่องของระเบิด ซี โฟร์ นะครับ ก็นึกเสียดายไป นะครับผมเพราะว่า ผมก็ ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเปิดบ้านบอทนะครับ มันต้องใช้ระเบิด ซี โฟร์ ถึง สาม ลูกนะครับ ถึงจะได้ของคุ้มค่าออกมา มาดูในกระเป๋าตัวเอง มี ซี โฟร์ แค่ลูกเดียวนะครับ ไม่มีระเบิด ซี โฟร์ เลยนะครับ ว่าจะรอตั้งนาฬิกาปลุกแล้วไปปล้นนะครับ เผลอ ลืมนะครับ กลายเป็นว่าบ้านนั้นก็ สูญเสีย ไปเลย ถือว่าเก็บไว้เป็นข้อคิดนะครับผม เพราะว่าลืมเช็ค ซี โฟร์ ของตัวเองนะครับ เผอิญบ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ต้องใช้ ซี โฟร์ ถึง สาม ลูกเพื่อที่จะเจาะเข้าไปนะครับ ก็นับว่าเสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ ยังได้เก็บบ้านที่ว่าบอทมันกลับมาปล้นบ้านเราแล้วเราก็ไปปล้นของนะครับ แต่ว่าไม่ได้บันทึกเป็นคลิปไว้ให้ดูนะครับ ก็ลืมไปอีกแล้วนะครับ เล่นเพลินเกิน เวลานะครับ ในการลงบังเกอร์ A ของผมนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็ เพลินๆง่ายๆครับ ผมไม่ได้มีอะไรแบบ ซีเรียสมากมาย แม้กระทั่งการ ไปลากซอมบี้ในชั้นสามก็ ชิลครับผม ผมก็ยังรู้สึกชิลๆเลยไม่ได้ ติดอะไรนะครับ เหมือนเรามาบ่อยจน เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะครับ คนที่ตามผมมาเรื่อยๆนี่ก็น่าจะของฟูนะครับ คงไม่ต้องมาสอนกันอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วเห็นคลิปมัน เฮ้ย ทำไมเล่นอย่างนี้แปลกๆอย่างนี้ก็ ไปไล่ตามดูคลิปต้นๆได้นะครับ มีทั้งการเริ่มต้นเข้ามาแล้วก็โหมดประหยัด หาของยังไง แล้วก็บักกำแพงยังไง ไปให้ความสำคัญตรงไหนบ้างที่เราจะมีของ เล่นประมาณไหนนะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่ที่ ความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ ความชอบความตื่นเต้น แต่ละจุดเราชอบตรงไหนเราก็ไปเล่นตรงนั้นครับ เราพอใจตรงไหนเราก็เล่นตรงนั้นครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับ เล่นเอาเพลินเล่นเอาสนุกของตัวเองไปนะครับ ฟาร์มของอย่างผมก็เหมือนเป็น คนชอบสะสมนะครับ หรือว่าชอบเก็บขยงขยะอะไรบางทีผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับ ชอบเปิดกล่องลุ้นกล่อง ถึงแม้จะไม่มีอะไรแต่ก็เปิดนะครับ บางที บางทีเปิดจนเบื่อแล้วไม่เปิดดีกว่า แต่ก็ยังเอาซะหน่อยนะ เปิด เพื่อที่เรา อยากรู้ครับว่าในกล่องมันมีอะไรนะครับ บางทีคนเขาก็ชอบอยู่แค่นั้นนะครับ หาความชอบของเราให้เจอแล้วก็เล่นไปตามนั้นเองแค่นั้นนะครับ ก็ถือว่าในการลงก็ถือว่า ใช้ของไม่มากนะครับ เพราะว่าตัวเรามันฟูลแล้วเนาะ แล้วก็ของที่เราอัปเกรดมาก็ถือว่าทำ damage แล้วก็มีความทนทาน สามารถใช้ได้ระยะยาวๆนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับตอนเราเริ่มต้นนะครับ ไม้อาวุธอะไรก็ไม่รู้กิ๊กก๊อกนะครับ กว่าเราจะเคลียร์ซอมบี้ได้นะครับ ก็ใช้เวลานาน แต่หลังๆก็ทำ damage ได้ดีแล้วก็ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ เราก็ เหมือนเล่นเพลินขึ้นนะครับ มันมันพิ้วขึ้นนะครับ เล่นง่ายขึ้น ก็จบตัวนี้ก็ถือว่าบังเกอร์ A ชั้นสองก็ถือว่ากวาดล้างเสร็จสิ้นภารกิจของนักจู่โจมนะครับ ในชั้นนี้ไม่มีอะไรครับ มาทำภารกิจแค่นั้นเองนะครับ ก็ดีหน่อยได้เก็บ เอ่อเก็บวงเก็บบัตร ได้ของ นี่หน่อยติดไม้ติดมือเหมือนคุ้ยขยะ ปกติครับผมเป็นเรื่องปกติของผมนะครับ ชอบเก็บโน่นเก็บนี่ ไม่ค่อยได้คัดทิ้งนะครับ ชอบสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ใช้ไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ เมื่อเราฟาร์มได้บัตรแดงมาถึง สามสิบ ใบขนาดนี้นะครับ ก็ต้องเปิดแล้วครับ ถึงเวลาต้องเปิดแล้ว เรายังไม่ได้เปิด โหมดยากของบังเกอร์ A เลยนะครับ ชั้นสี่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ บัตรแดงเราก็ครบแล้วนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ เราก็ได้แลกกล่องไปเรื่อยๆทุกรอบก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็จะได้ของเร็วขึ้นนะครับ เหมือนเรา มีทรัพยากรเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังแต่จะได้บ้านบอทดีๆนะครับ ก็บังเกอร์ A นี่ก็ถือว่าดีสุดนะครับ เพราะว่ามันรีเร็วเหลือเกินนะครับ ทุกวันนี้ สองวันหรือเปล่ารี แต่ก่อน สี่ วันรีนะครับ สาม วันรี สี่ วันรี โอ้กว่าจะได้มาลงแต่ละทีนะครับ ก็ในการเปิดกล่อง ดำรอบนี้นะครับ ในการใช้บัตรแดงแรกครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าคุ้มตรงไหนรู้ไหม แต่ก่อนก็จะมองที่ถังน้ำมันนะครับ คุ้มแล้ว แต่ทุกวันนี้มองที่ ซี โฟร์ นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนถังน้ำมันเราก็ประกอบรถเนาะ ทั้งประกอบรถ ถ้าได้แล้วก็เอาไปเพิ่มเลเวลรถ ให้เรามีกล่องเก็บสัมภาระท้ายรถให้มันได้เร็วๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถังน้ำมันมันให้คะแนนเยอะนะครับ แต่ทุกวันนี้โอ้เหมือน ชินตาละเบื่อและอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำคัญอยู่ที่ ซี โฟร์ นะครับ ถ้าเปิดแล้วก็อยากได้ระเบิด ซี โฟร์ นะครับ สายปล้นสายฟรีของเราก็มองแค่นั้นเองนะครับผม มัวแต่ไปเก็บที่ป่าดิสกว่าป่าดิสจะเปิดกว่าจะไปฟาร์มเอาของ โอ้ ก็เสียเวลานะครับ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ ของที่บังเกอร์เองผมก็จะมายัดไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เคยโดนลบทิ้งสักทีนะครับ ไม่หายนะครับที่ชั้นบนนะครับ ถือว่าตู้ล็อกเกอร์พวกนี้ยังใช้ได้อยู่ตลอดนะครับ รอกันหลายครั้งแล้วว่าเขาจะทำการ reset ชั้นบน แต่ถ้าเขา reset จริงเขาก็จะแจ้งมานะครับ ถ้าใครที่ติดตามเพจผู้พัฒนาเขานะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เขาไม่ทำลายทรัพยากรของเรานะครับ ยังใช้ได้ดีนะครับ จบตรงนี้เราก็จะ ไปเปิดกล่องนะครับ เหลืออีกภารกิจหนึ่งนะครับ ในการเปิดกล่องที่ป่าแดง เราก็จะได้ทำการปล้นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ติดเวลาในการปล้นอยู่ที่ หก ชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าบอทจะเข้ามาปล้นบ้านเราไหม เราจะได้ไป ส่องบ้านเขาบ้างนะครับ ก็ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาลงให้ดูประมาณนี้นะครับ หรือใครอยากดูอะไรยาวๆก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ของผมก็เริ่มฟูแล้วครับผม ซีโฟเริ่มฟาร์มบ่อยเริ่มมาแล้วครับ ห้าลูกถือว่าได้อยู่บ้าน สองสามหลังน่าลุ้น ถ้าไม่ได้ใช้ ซี โฟ เยอะก็ถือว่าคุ้มครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ